วันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้พบกันใกล้ชิดเพราะว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดนะต้องระมัดระวังสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้โควิด โควิดโควิดโควิด แล้วอะไร DMHTT หน้ากากล้างมือ <coughs> เลยเห็นไหมห้อมล้อตามนะ ไม่ได้เป็นไรนะตรวจโรคมาแล้ว แพ้อากาศ อากาศมันชื้นเหมือนพี่หน่อยนายกแพ้อากาศบ่อย ก็โอเคมีอะไรถามไหม
มีค่ะ ท่านนายกคะมีการเตรียมพร้อมสำหรับแผนเผชิญเหตุ ในกรณีการบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้ในช่วงหน้าฝนไว้แล้วยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมการในช่วงหน้าฝนแล้วก็เตรียมการเผื่อหน้าแล้งไปด้วยนี่เขาเรียกว่าแผนเผชิญเหตุ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหมายความพอไม่ท่วมพอระบายน้ำได้ขนาดนี้แล้วนิ่งเฉยๆไม่ใช่ ทุกคนมีบทเรียนมาแล้วในการระบายน้ำเมื่อปี 2554 นะ 2563 แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งปริมาณฝนพายุเข้ามากมันก็เป็นธรรมดา นะการท่วมภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ใช้การตกวันละ500 มิลลิเมตรไหวไหนล่ะวันนี้ถ้าดูตรงพื้นที่นี้ก็มีอยู่อำเภอเดียวมั้งหรือจังหวัดเดียวที่